ทางกรรมาธิการท่านก็ได้รับเรื่อง นะครับร้องเรียนให้ตรวจสอบ กรณีดร.สุชัชวีจึงนำ ข้อมูลคิดว่าเป็นประโยชน์นำมามอบให้กับทางกรรมาธิการเพื่อใช้ในการตรวจสอบซึ่ง ก็จะมี เอกสารที่เชื่อว่าทางกรรมาธิการยังไม่มีอย่างเช่น หนังสือกู้ยืมเงินเพื่อไปศึกษาต่อระดับปริญญาเอกซึ่งทางดร.สุชัชวีเนี่ยทำหนังสือกู้ยืมกับทางสถาบันแล้วก็ยังมีเรื่องการยื่นบัญชีทรัพย์สินต่อปปช.ในปี 2553 ตอนนั้น ดร.สุชัชวียังไม่ได้เป็นอธิการบดีแต่ดร.สุชัชวีไปเป็นบอร์ดของการรถไฟซึ่งการยื่นบัญชีทรัพย์สินในครั้งนั้นเนี่ยทรัพย์สินส่วนตัวของดร.สุชัชวีเนี่ยไม่น่าจะถึง10 ล้านนอกนั้นก็จะเป็นทรัพย์สินของอดีตภรรยาแต่ในส่วนสำคัญของผมเนี่ยที่ผมยื่นในวันนี้มันจะเป็นรายชื่อกับข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับบุคคลต่างๆที่ผมจะชี้แนะให้ทางกรรมาธิการเนี่ย ไปทำการตรวจสอบมี10รายตรงนี้แหละครับเป็นประเด็นสำคัญเลยนะครับในวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณท่านประธานคณะกรรมาธิการปปช.สภาผู้แทนราษฎรท่านพลตำรวจเอก เสรีพิศุทธ์ เตมียเวสนะครับเป็นอย่างมากครับที่ให้ความกรุณา มารับนะครับ เอกสารที่ผมขอมอบให้เนี่ยนะครับด้วยตัวท่านเองขอบคุณมากครับท่านครับ
สวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณคุณวีระสมความคิดนะครับ นักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยนะฮะ ได้มาส่งมอบหลักฐานเพิ่มเติมกรณีที่ กรรมาธิการปปชของสภาผู้แทนราษฎรนะฮะ ทำการสอบหาข้อเท็จจริง ในเรื่องที่มีการร้องเรียนว่าคุณสุชัชวี นะครับ นามสกุลอะไรนะ สุวรรณสวัสดิ์นะครับ ทุจริตต่อหน้าที่นะครับ ซึ่งข่าวก่อนหน้านี้มันจะเน้นเป็นเรื่องของ การบัญชีทรัพย์สินเป็นเท็จอะไรต่างๆนะครับ ก็เรียนทำความเข้าใจว่า หลักคือเรื่องการทุจริตต่อหน้าที่นะครับเมื่อทุจริตไปแล้วทรัพย์สินมันเพิ่ม มันก็เป็นการแสดงทรัพย์สินเป็นเท็จอันนั้นตามมานะครับ สำหรับ การสอบหาข้อเท็จจริงในเรื่องนี้อย่างที่คุณธีรชัยได้ชี้แจงไปแล้วและเพิ่ง ทำได้หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็วันอาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์หน้ามีการอภิปราย โดยไม่ลงมติอีก ก็ต้องไปเป็น ปลายเดื กุมภาพันธ์นะครับถึงจะมีการสอบเพิ่มเติมนะครับเพราะว่ากรรมาธิการเราเนี่ย ทำได้เฉพาะ วัน พุธพฤหัสที่มีการประชุม นั่นนะครับเพราะต้องทำโดยกรรมาธิการ ก็ต้องทำในเวลาราชการ ไม่เหมือนตอนผมเป็นตำรวจนะ ทำได้ตลอดเวลานะครับทุกวันไม่มีวันหยุดเสาร์อาทิตย์ นะฮะกลางค่ำคืนทำได้หมด เรื่องงานนี้นะครับ อาจจะไม่เร็วทันใจเท่าที่ควรนะครับก็เรียนผู้สื่อข่าวให้ทราบด้วยนะครับ ก็ ก่อนนี้ก็อาจจะมีข่าว ว่าคุณธีรชัยนะครับเป็น สมาชิกพรรคสมาชิกราษฎรพรรคก้าวไกลและคนลงส่งลงผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครด้วย อันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจว่าเรื่องนี้ร้องเรียนมานานพอสมควรแล้วนะครับ นะ ร้องเรียนโดย บุคคลในมหาลัยด้วยนะครับ เพียงแต่ว่าเขาขอร้องไม่ให้ผมเปิดชื่อ นะเพราะฉะนั้นก็จะมีเอกสารหลักฐานต่างๆพอสมควรที่จะทำการตรวจสอบนะครับ หลังจากที่รับเรื่องไปแล้ว นะ ก็รอเวลาที่ จะบรรจุเข้าเพราะว่าวาระ ของพี่น้องประชาชนอื่นๆก็มีเยอะ ใช่ไหมเราไม่ถือว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญกว่าเรื่องอื่นหรอกนะครับถือว่าพี่น้องประชาชนเดือดร้อน ก็ต้องหมายความว่าต่อคิวกันไปนะฮะ หลังจากนั้นก็มอบหมายให้คุณธีรชัยรับผิดชอบ แต่ตอนนั้น พรรคก้าวไกลยังไม่ได้ส่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับยังไม่ได้ประกาศตัวคุณวิโรจน์ นั้นคุณธีรชัยก็นำเรื่องนี้ไปศึกษา นะครับ แต่หัวในช่วงหลัง เมื่อประกาศตัวแล้ว อาจจะมีเสียงซุบซิบนิดๆหน่อยๆอะไรต่างๆแล้วเป็นเรื่องการเมืองหรือเปล่านะครับ ผมก็เรียนว่าไม่ใช่เรื่องการเมืองเลยนะครับ เรื่องการสอบการทุจริตประพฤติมิชอบ นะ เหมือนบุคคลทั่วไปนะครับ แต่เรื่องนี้คุณธีรชัย ก็ถือว่า ก็ต้องเอาแฟร์กันนะฮะเมื่อมีเสียงซุบซิบซุบซิบแบบนี้หน่อยนะครับ เมื่อวานก็เลยขอถอนตัวในที่ประชุมกรรมาธิการนะครับ แล้วผมก็ได้มอบหมาย ให้คุณประเดิมชัยบุญช่วยเหลือนะครับ ในการเป็นผู้รับผิดชอบ นี่ถ้าอาจจะสงสัยทำไมผมเป็นประธานทำอะไรล่ะ กรรมการผู้รับผิดชอบทำอะไรล่ะนะครับ ก็เรียนตรงๆว่าโอ้ ข่าวตามสื่อต่างๆบอกโอ้โหเสร็จแน่ เสรีพิศุทธ์รับสอบเรื่องนี้ต่างๆในฐานะอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติต้องเสร็จเหมือนศิระแน่ ไม่ใช่หรอกครับ ในศิระนะผมเรียนตรงว่าผมสอบเองนะครับ ว่าศิระเป็นไงมาทะลึ่งกับผม นะ แต่เรื่องนี้ไม่มีอะไรนี่ใช่ไหม ผมก็ว่าไปตามปกติ ในที่นี้ก็อธิบายให้ท่านฟังว่า ผมในฐานะประธานกรรมาธิการ ก็ทำหน้าที่คล้ายๆประธานสภานั่นแหละ มีหน้าที่ควบคุมกำกับดูแล งานของกรรมาธิการเนี่ย ให้เรียบร้อย นำสมควรความมุ่งหมาย ดูแลกรรมาธิการแล้วก็เจ้าหน้าที่ มาฝ่ายเลขาทั้งหมดมาให้ทำงานให้อยู่ในระเบียบอะไรต่างๆเหล่านี้ให้ผลของงานสำเร็จเป็นไปตาม เป้าหมายนะครับ นะผมจะไม่รับผิดชอบ ทำการสอบหาเรื่องหนึ่งเรื่องใดเลย เมื่อเรื่องเข้ามาบรรจุแล้วเนี่ยนะ ก็จะมีการมอบหมายให้ กรรมาธิการแต่ท่านรับผิดชอบเป็นเรื่องๆไป นั่นถึงจะเรียกว่ากรรมาธิการผู้รับผิดชอบนะครับนะ ในเรื่องของการสอบหาข้อเท็จจริง กรรมการผู้รับผิดชอบเนี่ยก็มีหน้าที่จะตรวจสอบ เอกสารหลักฐานต่างๆมีหน้าที่จะเสนอต่อที่ประชุมว่าจะเชิญ บุคคลใดมาแถลงข้อเท็จจริง หรือจะเรียกเอกสาร ใดจากหน่วยงานต่างๆบ้าง ขอมติที่ประชุมนะครับ แล้วผมในฐานะประธานก็จะมีหน้าที่ประสานนะไปยังหน่วยงานต่างๆตั้งแต่เชิญนายกรัฐมนตรีมานะถึงภาษีภาษาอะไรหรือถ้าเกี่ยวข้องก็เชิญมาหมดนะฮะ ถ้าไม่มาก็เลื่อนไม่เชิญคราวหน้าหรือต่างของเรานั้นนะครับ นะ เพราะฉะนั้นผมจะไม่ได้เข้าไปสัมผัส นะใกล้ชิดด้วยตัวเองหรอกเพียงแต่ว่าควบคุมกำกับดูแลให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ซึ่งข้อเท็จจริงต่างๆนี้นะ ขอผู้สื่อข่าวไปสอบถาม คุณอิสระเสรีวัฒนวุฒิ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์ ซึ่งเป็นกรรมาธิการด้วยนะครับ คุณอิสระก็จะให้ข้อมูล เหมือนที่ผมให้ข้อมูลท่านนะครับว่า เมื่อเรื่องเข้ามาแล้วผมจะต้องขอมติมอบหมายให้ กรรมาธิการท่านหนึ่งท่านใดไปรับผิดชอบนะครับ นะ เพราะฉะนั้น เรียนทุกท่านหรือแม้กระทั่งผู้ถูกสอบนะครับ ไม่ต้องกังวลใจนะ ผมเนี่ยเป็นคนมาที่ให้ความเป็นธรรมกับทุกคน ไม่มองเลยว่าคุณสุชัชวีนะ มีพฤติกรรมยังไงก็ปล่อยให้กรรมการก็ทำไปตามหน้าที่ของหน้านี้นะครับทำไปแล้วผลสรุปจะเป็นยังไงก็มาพิจารณาในช่วงหลังอีกทีนะครับก็ขอให้ไว้วางใจ มาในเรื่องความเป็นธรรมต่างๆเหล่านี้ได้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับ